ไม่มี ผู้ใดเปรียบได้พระเจ้า
ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน ในสดุดีบทที่ สี่ ข้อที่ หก ถึงข้อที่ แปด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า มีคนเป็นอันมากกล่าวว่า โอ้ เราอยากเห็นสิ่งดีๆบ้าง ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเงยพระพักตร์ที่สว่างของพระองค์มาเหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ได้ประทานความชื่นบานให้แก่จิตใจของข้าพระองค์มากกว่าเมื่อได้ข้าวและน้ำองุ่นมากมาย ข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับในความสันติ ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงกระทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน วิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า นครนั้นไม่ต้องการแสงของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เพราะว่าพระสิริของพระเจ้าเป็นแสงสว่างของนครนั้น และพระเมสุโปดกทรงเป็นดวงประทีปของนครนั้น อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็งในเราเถิด ลูกเอ๋ย เมื่อพักของเราทอแสงอยู่เหนือเจ้า เจ้าก็จะได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณ ที่จะทำให้เจ้าเติบโตขึ้นในพระคุณ เราได้สร้างเจ้ามาให้สามารถเข้ามาพูดคุย สนิทสนมกับเราได้แบบหน้าต่อหน้า และสิ่งนี้จะช่วยเสริมสร้าง ให้จิตวิญญาณของเจ้าแข็งแกร่ง การพูดคุยกันระหว่างเรานี้เอง จะทำให้เจ้าได้สัมผัส กับเศษเสี้ยวของสิ่งที่เจ้าจะได้รับบนสวรรค์ ซึ่งเป็นที่ที่ไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้น ระหว่างเจ้าและพระสิริของเรา ลูกเอ๋ย ช่วงเวลาที่เจ้าเข้ามาใคร่ครวญกับเรา จะทำให้เจ้าได้รับพระพรอย่างมากมายเป็นสองเท่า คือเจ้าจะได้สัมผัสถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา ณ ที่นี่เวลานี้ และได้รับการฟื้นฟูด้วยความหวังจากสวรรค์ ที่ที่เจ้าจะได้รู้จักเราด้วยความเปรมปรี อย่างล้นเหลือ อาเมน ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้าเทิดทูน เราร้องฮาเลลูยา แด่ผู้พระเจ้าสูงสุดองค์จอม ราชายิ่งใหญ่ประทับเหนือคำสรรเสริญ เราร้องฮาเลลูยา แด่จอมราชานิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นสมควรสรรเสริญ เราร้องฮาเลลูยา แด่ผู้ประทานสูงสุดองค์จอมราชายิ่งใหญ่ประทับเหนือคำสรรเสริญ เราร้องฮาเลลูยา แด่จอมราชานิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นสมควรสรรเสริญ ทรงเป็นพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นสมควรสรรเสริญ ทรงเป็นพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นสมควรสรรเสริญ